สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์และก็เพื่อนๆนะคะวันนี้กลุ่มเราจะมา present ระบบการจองห้องพักรีสอร์ทค่ะ สมาชิกกลุ่มเราก็มีนะคะนางสาวกัญญามาศสุวรรณเสน และก็นางสาวชลีภาษาดีและก็ดิฉันนางสาวสังวานอาแสงค่ะ วันนี้นะคะจะออกมา อธิบายถึง Data Flow Diagram นะคะ ของระบบจองห้องพักรีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นลูกค้า เข้ามาสมัครสมาชิกนะคะ ของเรานี่ก็จะเป็นแบบว่าลูกค้าสามารถจองห้องพัก ทั้งที่เป็นสมาชิกแล้วก็ไม่เป็นสมาชิกก็ได้ เมื่อสมัครสมาชิกแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะทำการ ถ้าเกิด จองห้องพักนะคะ
เส้นที่มีหัวลูกศรสองข้างหมายความว่าอะไรครับ
ว่าข้อมูล ไปค่ะคือว่ามาสมัครสมาชิกแล้วก็ย้อนกลับไป
มันผิดกฎ หรือเปล่าครับ
ตอนแรกเอาเป็นสองเส้นแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าอาจารย์เขาให้เอาเป็นสองหัวไปเลยตอนแรกเป็นสองเส้นนะคะคือหัวสองข้าง ค่ะ
แล้วมันไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในนั้นเลยครับ แต่ละเส้นไม่บอกอธิบายอะไรเลยครับ
อธิบายเห็นข้อมูลนี้ใช่ไหมคะ ก็นี่จะเป็น
แต่ละเส้นมันต้องมีข้อมูลว่าข้อมูลในนั้นมันอะไรมีอะไรวิ่งอยู่ใช่ไหมฮะ
มีที่เขียนการทำไปแล้วค่ะอาจารย์ลบออก
เพราะ
เขาบอกว่ามันลบมันเขาบอกว่าไม่ต้องถึงภาษาเส้น อันนี้ แต่อาจารย์ลบค่ะ ตอนแรกทำไปแล้ว ลบแล้วเขาก็ลบออกแล้วเขาบอกกันเลยตอนแรกเขียนคำสั่งว่า มีอะไรบ้าง แล้วก็ เมื่อทำการห้องพักนะคะ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือ จะเปลี่ยนข้อมูลห้องพักหรือว่า จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลการจอง วันที่หรือวันที่เข้ามาหรือวันที่ออก จำนวนห้อง การเข้าพักนะคะ จะมีโปรเจกต์ของแพ็กเกจ ซึ่งเป็นแพ็กเกจ ก็จะมีพวก แพ็กเกจต่างๆที่ทางรีสอร์ทจัดให้ไม่ว่าจะเป็น ตอนแรกก็มีเขียนกำกับนะคะแต่ว่าตัดไว้ออกก็จะมีพวกเช่ามอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานหรือพวกดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนี้ก็จะเป็นแบบว่าเฉพาะของผู้ที่สมัคร
เดี๋ยวการแพ็กเกจที่คุณบอกว่ามันมี